สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทานอาหารกลางวันกันนะคะ ที่จังหวัด Ubon Ratchathani ค่ะ มา Ubon Ratchathani ไม่ได้มาร้านวิ ร้านชื่อวินะคะ ถือว่ามาไม่ถึงอุบลนะคะ เป็นร้านอาหารน่ารักน่ารัก มีอาหารน่ารับประทานมากมาย ซึ่งวันนี้เราสั่ง เรียกว่า เอ่อ อะไรดีคะ เอาเป็นว่าทานสลัดก่อนแล้วกันนะคะ ทานสลัดไก่ในสูตรน้ำสลัดทำด้วยไข่ต้มบดค่ะ ซึ่งเป็นสูตรของคุณยายของคุณแม่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น้ำสลัดสีเหลืองๆไม่ใส่มายองเนสนะคะ แล้วก็มีกะทิค่ะ มีกะทิของร้านวินะคะ ร้านวิเป็นชื่อของคุณแม่ท่านทูต ท่านทูตไก่ดา ท่านทูตไก่ของเราค่ะ เป็นน้องชายที่น่ารักมาก ถึงอุบลดูแลเป็นอย่างดี นี่เจ้าของร้านนะคะ สามีภรรยาท่านอาจารย์ทั้งสอง เป็นน้องของท่านทูตไก่นะคะ เราทานหมี่กะทิสูตร Ubon Ratchathani สูตรดั้งเดิมของคุณยายคุณแม่นะคะ อร่อยมากๆค่ะ จะบอกว่าทานสองจาน ก็จะเป็นการโกหก ทานสี่จานเลยนะคะ เติมแล้วเติมอีก ถ้าเพื่อนๆเห็นไหมคะ ปอเปี๊ยะยวนค่ะ ที่ร้านก็ทำเองนะคะ ปอเปี๊ยะยวนนี้มีทั้งแบบทอดด้วยนะคะ แบบทอดแบบนึ่ง อาหารทุกอย่างที่นี่ น่ารับประทานมาก แล้วที่หมดไปแล้วไม่ได้เก็บภาพมาฝากก็คือ ต้มซี่โครงหมูกับสมุนไพรนะคะ พี่ทั้งสอง พี่ตาพี่ประเสริฐ เดินทางจากกรุงเทพไปกับเราด้วยกัน เรายืนกันถ่ายรูปร่วมกันครบเลยนะคะ ท่านทูตน้องชายภรรยาของน้องชาย แล้วก็คุณลุงคุณป้า แล้วก็ตัวเราและเพื่อนๆนะคะ เก็บภาพหลังจากรับประทานอาหารทั้ง ภายในร้านแล้วก็หน้าร้าน ร้านนี้น่ารักมากค่ะ คนที่อยู่อุบลพลาดไม่ได้เลยนะคะ อยู่ออกไปนอกเมืองนิดหน่อย แต่ก็ยังอยู่ในเขตในภาพต่างๆที่เห็นในร้านนะคะ ท่านอาจารย์ที่เป็นน้องท่านทูตวาดไว้เองเลยค่ะ มีทั้งภาพสีน้ำมันแล้วก็สีน้ำนะคะ ในระหว่างที่สอนอยู่ที่ในมหาวิทยาลัยสอนนักศึกษา ท่านอาจารย์ก็วาดไปพร้อมกับนักศึกษาค่ะ แล้วก็เก็บภาพ ที่ท่านได้วาดสะสมไว้นะคะ มาติดภายในร้าน ร้านก็แบ่งเป็นส่วน ส่วนซึ่งบางคนอยากส่วนตัวหรืออยากทานั่งทานแบบไม่ติดแอร์หรือติดแอร์ อันนี้ก็เป็นบริเวณหน้าร้านพาเพื่อนๆเดินชมภายในบริเวณภายนอกภายใน อาหารที่เรารับประทานยังมีขนมนะคะ มีขนมมีวุ้นทำด้วยเอ่อน้ำลำไยแล้วก็เนื้อลำไย แห้งอบนะคะ แล้วก็มาทำเป็นมาต้ม แล้วก็เอาน้ำนะมาทำวุ้น แช่เย็นไว้ หลังจากทานอาหารเสร็จทานแล้วก็ สดชื่นมากค่ะ ร้านบ้านวินะคะ วันนี้มีเราทานขนมหวานอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นนะชักนะคะ เป็นอะไรเพื่อนๆรุ้นสิคะ นอกจากวุ้น ลำไยแล้ว เดี๋ยวจะมีขนมอะไรมาอวดเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ ภาพความทรงจำต่างๆ เห็นไหมคะ ร้านนี้มาทั้ง มาได้ทุกรุ่นทุกวัยเลยนะคะ ลองมาทานอาหารสูตรดั้งเดิม หมี่กะทิของเมืองอุบล สูตรของคุณยายคุณแม่ของ พวกเรานะคะ เพื่อนๆที่มาจากกรุงเทพด้วยกันติดใจค่ะ ท่านอาจารย์ทั้งสอง ลงมือทำเองปรุงรสอาหารเองเลยนะคะ สลัดไก่ก็น่าทาน น้ำสลัดก็สูตรโบราณใช้ไข่แดง ต้มไข่แล้วไข่แดงมาปรุงทำเป็นน้ำสลัดค่ะ เห็นไหมคะ ถ้วยแดงๆส้มๆนี่ก็คือ น้ำ ที่สำหรับราดหมี่กะทิ ใบที่เห็นในจานไม่แน่จำชื่อไม่ได้ว่าใบอะไร แต่เป็นการครั้งแรกในชีวิตตอนได้ทานตอนอายุเจ็ดสิบเลยนะคะ เห็นไหมคะ ท่านทูตที่ ที่นั่งอยู่ ขนมค่ะขนม ชิฟฟ่อนนะคะ ชิฟฟ่อนแต่ทำด้วยเผือกนะคะ เราก็มีธงหยอตกแต่งมาข้างหน้า อร่อยมากๆค่ะ ชิฟฟ่อน สูตรของอาจารย์เจ้าของร้านนี่เองนะคะ เกษียณกันมาแล้ว ไม่รู้จะทำอะไร มีเนื้อที่บ้าน กว้างขวาง ก็มาเปิดร้านอาหาร แบ่งปันรสชาติของสูตรคุณแม่คุณย่า ให้กับเพื่อนๆได้ทาน เกิดอุบลทำอาหารอุบล ให้คนอุบล คนกรุงเทพ แล้วก็คนที่ได้มีโอกาสมาแวะ เยี่ยมเยียนร้านวิ ที่จังหวัด Ubon Ratchathani เห็นไหมคะ ร้านน่าน่ารักมากภายนอก ภายในก็ยิ่งน่ารัก ตกแต่งไว้สดชื่น เหมือนทานอาหารอยู่ที่บ้าน เหมือนเรานั่งทานอาหารอยู่ในบ้านเลย ร่มเย็นสบายสบายขอบคุณท่านทูตไก่ และอาจารย์ทั้งสอง ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ และมีโอกาสไปอุบลหรืออยู่อุบล แวะไปทานร้านอาหารนี้นะคะ ร้านอาหารบ้านวินะคะ อยู่จังหวัด Ubon Ratchathani ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ